ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ อาโยสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ระเบิดกับระเบิดไฟนะครับ เบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่นะ ซึ่งสามารถใช้ได้นะครับ เวลาที่เราเล่นตรงมุมนี้น่ะบ้านไหนก็ตามนะครับ ที่มีบันไดแบบคล้ายๆแบบนี้ ด้านขวามันจะเป็นมุมเปิดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าโดนมุมชาร์จเนี่ย อย่าปาไฟแบบอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวดูนะ คือมันจะโดนแค่บันไดชั้นนั้นอย่างเดียวนะครับ ข้างล่างคือจะโล่งหมด แล้วศัตรูคุณก็จะงงว่า เอ้ยปาทำไม แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณปาแบบนี้ปาแบบผมนะครับ เปลี่ยนจากปาตรงบันไดมาปาตรงข้างๆแทน จะสังเกตนะครับว่าบันไดจะไม่มีไฟ แต่ว่าเมื่อลงไปดูข้างล่างนะครับ ไฟเนี่ยจะกระจายตามห้องหมดเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าศัตรูวิ่งมาชาร์จคุณนะครับ คือโดนแน่นอนนะ โดนปุ๊บแล้วคุณก็กระโดดลงมายิงครับ ทุกตัวจะโดนหมด ส่วนต่อไปนะครับ การปาระเบิดระยะไกลเนี่ยต้องใช้หูฟังนิดนึงนะครับ แล้วก็จินตนาการเนาะ แล้วก็การวางเป้าแม่นๆนะ นี่ อย่างนี้เลยนะครับ โอเค ส่วนอย่างต่อมาที่ผมอยากให้คุณรู้ก็คือระเบิดนะครับ ไม่สามารถทะลุประตูได้นะครับ คุณต้องใช้ระเบิดไฟเท่านั้นนะ ถึงจะสามารถขว้างทะลุประตูได้เนาะ ส่วนต่อมาครับคือบ้านจิ๊กซอว์นะครับ ถ้าเกิดว่าปาระเบิดไฟเนี่ยไปแค่ตรงบันได มันก็จะโดนแค่ชั้นเดียวครับ เห็นไหม โดนแค่ชั้นนั้นชั้นเดียวเลย แค่ชั้นที่เราวางไว้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณปาข้างๆนะครับ บันไดตามนี้ปุ๊บ เห็นไหมครับว่ามันจะโดนทั้งบันไดที่เราอยู่ด้วย แล้วก็บันไดตรงนู้นด้วย ก็คือโดนหมดเลยนะครับ สำหรับคนที่จะมาชาร์จเนี่ยก็ต้องคิดดีๆนะครับว่า จะโดนหรือเปล่านะ ส่วนต่อมาคือการปาระเบิดระยะไกลนะครับ เนี่ยระเบิดสามารถไปไกลสุดได้แค่นี้เท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเดินไปข้างหน้าครับ เป้าของเป้าที่เราวางเนี่ยมันจะไกลขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งการปาระเบิดแบบเราไม่กระโดดเนี่ยก็คือ เราแค่เดินมาข้างหน้าเนี่ยมันก็จะไกลขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเดินมาข้างหน้าด้วยพร้อมกดกระโดดเนี่ยมันก็จะไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับ เห็นไหมผมเดินมาข้างหน้าปุ๊บมันจะไกลขึ้นกว่าเดิมนิดนึง เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูครับ อันนี้คือระเบิดที่ผมปาได้นะ พอผมกดกระโดดปุ๊บระเบิดมันจะไกลขึ้นเห็นไหม เป้าอ่ะมันจะวางไกลขึ้นเอา อันนี้คือระเบิดหลุดมือนะครับ เดี๋ยวผมปาไฟให้ดูนะ เห็นไหม คือถ้าผมวิ่งแล้วก็กระโดดอ่ะ คือไฟมันจะไกลกว่าเดิมนะครับ ดู จากตอนแรกที่ปาได้แค่ข้างหน้าของกำแพงนะครับ สามารถปาได้ถึงหลังกำแพงเลย แล้วก็เวลาไฟนะครับ การใช้ระเบิดสำคัญมากนะครับ ในการเปิดไฟนะ เห็นไหมครับผมได้ยินเสียงนะครับ ตัวข้างบนที่อยู่ตรงหลังแท้งแล้วผมก็ปาง้างระเบิดไป ซึ่งง้างระเบิดก็ต้องกะจังหวะให้ดีนะครับ ว่ากี่วิกี่วิมันถึงจะระเบิดนะครับ ผมแนะนำให้ปล่อย 3-4 วินะ ถ้าเกิดว่าระยะมันค่อนข้างจะไกล แต่ถ้าใกล้เนี่ย 2-3 วิก็เพียงพอครับ แล้วระเบิดเนี่ยมีความสำคัญมากต่อการสร้างไฟนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับสำหรับการใช้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปตัวอย่างนะครับ ที่ผมปาระเบิดน็อก2นะครับ แล้วก็เล่นไฟให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวทุกคนลองดูนะครับ นี้ไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันยิงตรงข้ามประตูได้เดี๋ยวผมปาไฟดัก โอเค เฮ้ย เอาเรียบร้อย โดนไฟหนึ่งครับ ซ้ำหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะปาระเบิดติดตรงช่องอันนี้อีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าเขาอยู่ข้างล่างกันนะ โอเค อู้มีรถมาอีกทุกท่าน อู้ ว้าวว้าวว้าว มีรถมาครับทุกท่าน Oh my god Oh my god Oh my god เดี๋ยวปาระเบิดดังข้างล่างนะครับ วิ่งมาละเฮ้ย โอเค ซ้ำเลย เดี๋ยวดักตรงบันไดนะครับ โอ้ my god โอ้โหโว้โว้ โอเค ซ้ำซ้ำ เหลือสองครับ ตาเขาจะผ้ามัวนะ โอเค ผ้ามัว น็อกหนึ่ง โอ้โห อีกตัวหนึ่งวิ่งหลบหลังโอ้ย ถามจริง มันวิ่งหลบทัน ต้องยิงหลบยิงหลบนะครับ ตอนนี้มันใช้ UMP ว้าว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  ว้าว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  มาดิ มา เรียบร้อยนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากให้สอนเทคนิคอะไรก็สามารถพิมพ์บอกได้ตามคอมเมนต์ได้เลยครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ